สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ MG Space Channel วันนี้เราอยู่กับเกมเกม h i n Impact กับน้องจงหลีเอ้ยจะเรียกว่าน้องจงหลีก็ไม่ได้ต้องเรียกว่าปู่จงหลีแ,และปู่จงหลีของเราวันนี้จะมาทําการรับตัวน้องการวีโดยน้องการวีเป็นตัวละครน้ําแข็งซึ่งผมทํารีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วและที่สําคัญออเข้ามาปุ๊บตัวละครนี่เป๊ะเลยกับข้อมูลที่เคยทําไปก่อนหน้านี้ดังนั้นวันนี้จึงเป็นวันสําคัญ ผมก็เอาจงหรีมารับเลยโดยน้องการวีเนี่ยเพื่อนๆสามารถไปลองตัวละครได้โดยการกดที่ตัวภาพรวมกิจกรรมนะโดยจะมีน้องการวีและก็น้องซิงชิวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาหรือไปสุ่มเราจะใช้สูตรเดิมในการที่เราไป้อน,น้าแข็งแต่วันนี้ผมอาจจะขอพูดอะไรเล็กน้อยในการสุ่มน้องการวีลวกันประเด็นว่าวันนี้อ่ะผมทําคลิปช้าเพราะว่าผมกาลังหาข้อมูลว่า เฮ้ยน้องกันหวีเนี่ยจะเหมาะกับการเล่นยังไงดีระหว่างสายยิงปติหรือสายชาร์จยิงซึ่งเท่าที่ดูแล้วความเหมาะสมที่สุดผมว่าเหมาะกับการชาร์จยิงส่วนใหญ่เดี๋ยวเราเอาตัวละครจงหลีไปเลยเดี๋ยวผมเปิดเกาะโชว์เลยปพ๊บอโอ้โหบอสมาแล้วก็ไปซุ่มกันเลยก่อนที่จะสุ่มนี่เดี๋ยวผมขอไปดูหน้าต่างกิจกรรมก่อนโดยกิจกรรมอธิษฐานตัวละครวันนี้จะมีน้องกันหวีหนึ่งตัวแล้วก็ซิงชิวโนเอลแล้วก็น้องเจ้าง,งิง โดยโตัวละครเน,นี้ยมีแค่น้องโนองเอลคนเดียวที่ไม่ใช่ตัวละครจีนที่เหลือเป็นตัวละครจีนหมดกะช่างน่าเสียดายจริงเพราะว่าอยากได้น้องเขาเรีเยกอะไรนะเอ,อ่อที่เป็นดาบใหญ่ผมก็จาไม่ได้ชื่ออะไรที่เป็นดาบสายฟ้ารู้สึกว่าอะไรเอาเปยอะไร <c oughs> อเอ้ยนี่ขอโทษจริงอันนี้ลืมคือตัวละครที่แบบผมยังไม่ได้ปั้นจนโอเคอะ่ะก็อยากจะได้มาแต่ไม่เป็นไร โนเอลผมก็ขาดเด่งดาวซิงคิวผมขาดสามแล้วก็น้องเจ้าหลิงเนี่ยรู้สึกจะขาดสามเหมือนกันเพื <Wow. S 1> ่อไม่ให้เป็นการเสียเวลากับ99ลูกแก้วอธิษฐานเรื่องแสงวปปปิปปี้บับผมก็หวังว่าจะได้น้องการหวีถ้าได้น้องการหวีผมก็จะคงจะเอาแค่4ี่ศูนย์เพราะว่าน้องการหวีสี่ศูนย์ 40, เนี่ยเป็นอะไรที่น่าจะเพียงพอสําหรับผมละและค่อยไปต่อกับตู้เซียวหรือว่าตู้หูเต่าต่อไป และต่อมาก็จะมาในส่วนของตัวธนูซึ่งจะได้ยริงคือมันมาก,กับสกายวอร์ดไพหรือว่าเป็นไอดาบใหญ่สีฟ้าเนี่ย<ร>มันค่อนข้างที่จะแบบเล่นอะไรผมปื้มเท่าไหร่จริงๆอยากได้เป็นอย่างอื่นแต่ถ้าได้ธนูอ์มอสโบเนี่ยก็ถือว่าเยี่ยมมากๆเลยป่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยคลิปนี้อาจจะใช้ระยะเวลาไม่นานเพราะว่าผมจะสุ่มเลย ก่อนที่จะไปสุ่มผมขอไปดูประวัติก่อนให้เพื่อนๆดูว่าผมสุ่มไปกี่ทีอหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคสี่ทีสี่ห้ายี่สสี่หกยี่สี่ยบสครั้งก็อีกประมาณสักเออถ้านับจริงๆ2 4่สลบเก้าิก็เหลือหกสิบหก็น่าจะได้ละเลยการันตี แต่ไม่มั่นใจว่าจะได้หรือเปล่าวันนี้ก็ขอโทษเพื่อนๆด้วยพอดีลืมเอาเมาส์เก็บเสียงมาก็จะมีเสียงเมาส์นี่ๆหน่อยหวังว่าเพื่อนๆจะไม่กดกันโอเคเดี๋ยวเราสุ่ม10ครั้งเลยก็หวังว่าน้องการมีจะออกเลยเพราะผมจะได้ไปสุ่มธนูเลยโอเคไม่ออกครับเดี๋ยวไปกันต่อเฮ้ย <c oughs> น้องโน,องนองเอลปลดแล้วอ้โหธนูใจเย็นๆน,นะวันนี้จะพยายามไม่พูดเหลว วัีก่อนหน้านี้ทำคลิปรีวิวน้องอายากะไปน้องอายากะเนี่ยเป็นตัวละครที่น่าสนใจจริงๆเพราะว่าถ้าเอามาคู่กับน้องการบีเนี่ยคือจะโหดมากๆเลยโอเคน้องโนเอลปดครบเดี๋ยวผมจะสุ่มไปแล้วผมอธิบายไปนะว่าน้องอายากะเป็นยังไงบ้างแต่ถ้าเพื่อนๆโอเคก็อยากดูรีวิวเต็มๆหรือว่าเจาะตัวละครจริงๆก็ลองไปดูได้เดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ให้กับการเอาเรียกนะเจาะลึกตัวละครอายากะ จริงๆแล้วเป็นแค่ตัวละครที่ออกมาในช่วงโค้ดเบต้าซึ่งข้อมูลก็อาจจะไม่ได้ตรงกับเซิร์ฟจริงถ้ามันเข้ามาแต่คิดว่าดีกว่าแน่นอนโอเคครับได้ธนูมาไม่แจมเลยตอนนี้ปลาไป20รอบแล้วเดี๋ยวผมขึ้นตัวสกอร์ไว้ข้างหน้าว่าตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้วโอ้โหโนโอเอลได้ซ้ำโอเคเดี๋ยวเอาไปแรกได้ปหวังว่าจะมาเลยผมจะได้ไปสุมธนู โอ้โหไม่มาตายแล้วจวังหวะนี้แย่ yeah, มา yeah, กแย่มากคือเอาต,อตรงถ้าธานูหลุดเลดอ่ะผมว่าได้น้องการบีไปแล้วธนูหลุดเลดคือผมว่าจบเลยเพราะว่าก็คงจะแบบโอเคไว้นอกรอบแล้วกันว่าจะได้ไม่ได้กลัวจะอื้์บาร่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว,ยวคืออยากได้ซิงคิวอะ่ะคือซิงคิวมันขาดเยอะมากโอ้โหบาบาร่ากดอีกอะไปมันได้นอกเลดอย่างน,นี้ไป ต่อเลยต่อเลยเอาเลย40แล้วต้องมาแล้วยังไม่ได้สีทองขอสคริปต์หน่อยละกันเพื่อนเพื่อน <c oughs> ไม่ทานอีกแล้วระ <c oughs> ยะเวลานานเกินโอเคเดี๋ยวผมพูดถึงน้องการบีนะน้องการบีการชาร์จยิงเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยเพราะว่าน้องแบบได้เปรียบมากๆเพราะการชาร์จยิงของน้องอะ่ะเวลามันไม่โดนตัวศัตรูเนี่ยโดนพื้นด้วยมันก็สร้างดาเมจแล้วดามดเมจเยอะมากๆคือเพื่อนผมมาส่งไปก่อนหน้านี้แล้วไปลองอะ่ะโ้ดาเมจเป็นหมืน่น คือโหดมากๆอะ่ะคือแค่แบบโดนพื้นปุ๊บกระจายปุ๊บดาเมจเป็นหมื่นเลยศัตรูได้รอและถ้าอันติเมทนี้มันโหดจริงๆเดี๋ยวลอาไปต่อเลยน้อ,นองพูดรายละเอียดมาสักพักแล้วน้องยังไม่มาอีก <c oughs> โอเคเดี๋ยวเราจะเรียกน้องว่าน้องกันห์บีมาได้แล้วคะน้องกันบีมาไดแ <c oughs> แ้แล้วแย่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 แล้วคือคือถ้าน้องไม่มาเนี่ยแบบชีวิตน่าจะแย่ นะผมอยากเอาน้องไปทำคอมโบหรือไปทำรีวิวตรงๆเอ้ยเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะคือหัดไม่มาเลยอะ่ะไอเธอเฮ้ยที่สุ่มไป40ไม่ดี50แล้วอะ่ะยังไม่มามันเอาครั้งเดียวมาเราจะเป็นกำลังใจให้ว่าน้องจะมาโอเคข้ามข้ามได้แมโอเคเป็นอ่า75้วละต่อไป76 เฮ้ยมาแล้วน้องกันหวีเปล่าผมจะไมแ acting มากโอเคฮะน้องการวีคือผมก็แบบเอาเรียกไงเนงะี้ยแบบดัวมันจะมาก็มาคือเอาจริงๆนะก่อนหน้าเนี้ผมพยายามจะทําให้ตัวละครมันหลุดเลทอันนี้ยอมรับกับเพื่อนๆเลยเพราะว่าอะไรผมอยากได้น้องการวีแบบ100%เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูละกันว่าก่อนหน้านี้ผมทําอะไรไปก็คือผมอะปลดตัวอาเบโดไปอ่า คือด้วยความที่แบบเออหันเรื่องอะ่ะปีใหม่พูดตรงๆเราแบบปีใหม่ทั้งทีอะยอมเสียตังกับเกมนี้ซะหน่อยให้มันแบบได้ตัวละครดีๆโดยการที่ว่าผมเอาอับเบโดแค่ปลดสีพยายามนะปรากฏว่าเฮ้ยดีใจว่าอับเบโดแม่งมาลัวๆเลย1ดาว2ดาว3มดาว4ี่ดาวแล้วก็แบบเฮ้ยขอรุ่นเลนหน่อยดิฉีก็ยังไม่ได้ตัวละครอื่นก็ยังแบบไม่ได้ลดดาวอะไรเยอะแยะปรากฏว่ากดตัวที่ห้ ได้อาวเบโดเฉยกลายเป็นอาเบโดผมได้หตัว oh. ี่ดูสิเพื่อนๆอาเบโดได้6ตัวเป็นไรที่ยำแย่มากๆกะชี <c oughs> เพราะว่าอาเบโดอ่ะมันไม่ได้ต้องการอะไรขนาดนั้นแล้วถ้าปลด C6 ไหกแจ่เลยผมก็เลยเบรกเลยก็เก็บเพชรมาเรื่อยๆเก็บของเลยพ <What? S 1> อแล้วอาเบโดใจเย็นๆป่ะเดี๋ยวเราไปสุมทนูต่อเดี๋ยวทนูเนี่ยเดี๋ยวเราบุป,ปวัติงชิวนี่แบบว่ายังปลดไม่ครบเลย คือผมขาดสามอ่ะแล้วถ้าสิงชิวไม่ได้นี่แย่เลยนะโอเคเราไปหกห้าสาสิสิบรอบอ่ะน่าจะรุ้นเหล็การันตีได้เอาสุ่มไปเลยสาสิรอบอ่ะโอเคครั้งที่สีิขอให้มาเลยเอ้ยยังไม่มาอ้ามอ้ามีโอ้โหได้อันนี้ไอดาบเล็กที่เอาไปใส่ฉี่ฉีคืออายไม่มาดิไปห้าสิบแล้วอ่ะ่าการบีเอาคตัวเดียว ได้ตัวที่ว่าไม่คิดจะได้ห้าสิบละวมาหกสิบขอให้มาเลยขอหลับตามาเหอะไม่มาเฮ้ฮยกินตังเยอะยัง้ยนี่ขอบบนเลยคือลูกษาได้ตองกัรนหวีแล้วมาเหอะธนูดูจ๋าธนูจ้าจโอ๊ยได้ดาบไอ้นี่อีกแล้วโอ้ยไม่ไม่ดีนะไม่ดีเลยนะ รู้สึกว่าเราจะสุ่มไปน่าจะถึงเลทที่แบบยี่สิบแล้วปะผมไม่ได้ป่แล้วสุ่มทีกี่รอบกันว่าจะได้หรือเปล่าจะ,จะได้หรือเปล่าคือเดี๋ยวผมขอพูดตัวละครต่อละกันสุ่มไปพูดไปด้วยความที่ว่าผมอยากได้อาร์มสเพราะว่ามันเพิ่มตัวเอาเล่นนะอัตราชาด์ก่อนเพิ่มอัตราชาดยงมันค่อนข้างจะคุมค่าคคนะในความที่ผมอะแล้วก็ ตัวละครเราอ่ะเป็นตัวละครที่อาจจะเน้นการชาร์ยิงเป็นหลักดังนั้นถ้าได้อโมอสมาเนี่ยตัวการวีจะเป็นอะไรที่คุ้มากโดยดาเมจที่ทําได้ผมว่าไม่ต่ำกว่าหม,มื่นสาแน่นอนก่อนหน้านี้ผมก็คํานวณไปเล่นๆแหละคือถ้าน้องการหยียิงปกติก็โอเคอะ่ะแต่ในด้านดาเมจพื้นฐานที่มันให้มามันอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ว่าถ้าเป็นดาเมจที่เป็นประเภทเขาเรียกสกิล่าเนี่ยค่อนข้างที่จะเหลือเฟือเพราะว่าด้วยแพสซีฟโอ้โหได้ดาบเดว์เบลลนี่เยอะจริงๆ โอเคมันต้องมาแล้วล่ะมันต้องมาแล้วล่ะแล้วมันต้องมาแล้วล่ะคืองลงทุนขนาดนี้ไม่มานี่โกรธเลยเนี่ยเฮ้ย <c oughs> ตรงมาเธออันนี้เ,เดี๋ยวผมคงต้องใส่สาวเอฟเฟกต์หน่อยแหละโอเคคือให้มันตื่นเต้นร้าวใจนะเพื่อนๆจะฟังสาวเอฟเฟกต์ไปมครับผมใช่ไหมล่ะเอฟเฟกต์ต้องมาแล้วล่ะอโอเคเอไม่มาโอยแจริงเลยผมเริ่มจะเหนื่อยแล้วนะ ผมเริ่มจะท้อแล้วนะถ้าไม่มานี่คือเฮ้ยเฮ้ยจะกินเ็ดผมเยอะไปไม่ได้นะตอนนี้ไม่ปลดไปเท่าไหร่อนเดียคือแบบไม่ได้คำนวณเลยขอเป็นอาวุธหรือน้องการหมีเอก็ได้ตามเจ็ดสิบแล้วละอ็เอ๋อมาแล้วผมขอพอ่อนๆว่าไม่ใช่ดาบใหญ่ ทำโอ๊ยพรผมคงจะไม่สมปทานะแล้วเพื่อนๆม,นม,นมันได้ดาบใหญ่อโอเคไปแลกมันค่ะสันหน่อยดีกว่าพอจะเพิ่งตีตายเฮ้ยเกินไปได้ดาบใหญ่แล้วทำาไงดีเนี่ยคือชาร์จจริงผมก็ไม่โหอดอะเด็กย่งวะเฮ้ยเอาไม่ใส่อารมณ์เนี่ยมันไม่มาโอเคได้ ใส่อารมณ์ก็ได้มาผมเอาตัวลัสปลดสีก็ได้แมงไม่ได้ลัสได้อะไรวะโอไอ้ลูกเตอมาใส่อารมณ์นั่นนะ่ะมัได้อีกเหรอวะคืออย่างโดยก็แบบเอาพิสต์เลสก,ก็ได้อ่ะยี่สิบรอบเมื่อกี้มีสิบสี่เอาให้หมดเลยแังจะได้ไม่ได้มั้ยโอ้องกันบีถือว่าเก็บหอ,อ,อกเซียวร้อแล้วกันคือคือมันออกตามเลนนะแต่มันไม่ได้ธนูมันใช่ดาบใหญ่ ไอ้ตายเถอะโอ๊ยไม่นะเฮ้ยไอ้บ้าดาบใหญ่มาลัๆเลยไอ้ตายเถอะเอามาหอะไรเนี่ยไอ้ดาบอตองๆเขาเขาอะไรวะคือเพื่อนๆน่าจะเห็นแบบถ้าเห็นหน้าผมตอนนี้คือจะจะแย่มากแบบเอะอะไรวะเอททำไมเป็นอย่างนี้มันไม่ใช่แล้วเฮ้ยเออดีหลักแน่นอนเอาไปใส่แต่ว่าผมไม่ค่อยเล่นีหลักอะ ต้องไงดีวะคือผมไม่กล้าสุมต่อนะคือถ้าสุมต่อยิ่งมวมากมันต้องเสียเยอะแน่ๆเฮ้ยสีทองไม่มาจริงอ่ะโอ้โหเดอะเบลโอ้เดอะเบลปลดขบแน่ๆเฮ้ทยทำไมสีดาวไม่ออกเยอะจังวะเออการที่ออกสีดาวโลโลคือมันเป็นรับประกันว่าพบสิบครั้งแบบว่าือมันเป็นดวงอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเกินไปไเกินไปเกินไปจริงๆอัเนี่ยุเกินไปจริงๆงอะ่ะเคเดี๋ยวผมส่มอีกสักสามทีมันทำให้ตัวละครผมแย่นะเนี่ยโอ้าะไหนกเดิมแย่และเทดเลยจะครบแล้วนะเทดเลยจะครบแล้วนะ เออครั้งเดียวฮิตตี้เลส <c oughs> ทำอย่างนี้กับผมได้ยังไงผมจะเอาทานูที่ไหนใช้เอหน้าจอมานี้อ่ะสุ่มไปแล้วกันเดี่ยเอาใจเพื่อนจะมันออกไม่ออกไปบาบาร่าโอ้โหปวดเท่าไหร่วันนี้ คือหรือว่าผมควดเอาไปสุ่มตัวละครนะคือตอนนี้เริ่มจะแย่ yeah, แล้วนะโ <c oughs> นอ่ะเอาให้สุดเดี๋ยวผมสุ่มอีกอ่าเอาตัวนี้ไปแรกแล้วก็สุ่มอีกสิบทีละกันแล้วก็พอละสำหรับอันนี้คือเท่านี้ก็เท่านี้ว่ะลาสตี้อาจจะคิดอยู่ว่าคงไม่ทำอาจจะไปทำตัวโปรตไ้า์แทนแล้ว ไว้เอามาตัวละครเสียดีกว่าอโมอสไปเจอกันรอบหนะ้าบ๊ายบาย <c oughs> อ้าวจริงอะ oh อัดก๊อดจะเยอะไปแล้วเยอะไปแล้วโอ oh my god เกรงกลัวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปจะยาวแล้วนะคือเพื่อนๆสิบครั้งสุดท้ายนะผมเอาแค่สิบครั้งสุดท้ายเท่านั้นโอเคลาก่อนนะสิบครั้งสุดท้ายจบจบกันอันนี้ลาก่อนนะให้มาก็บ๊ายบายโอเคเหล็กการันตีตัวอาวุธไว้รอบหน้าแล้วกันนะ เราะว่าเซียวนี่ก็เป็นอาวุธที่อยัางได้เหมือนกันหวังว่าเพื่อนๆจะไม่โกรธกันนะโอเคครับก็เดี๋ยวแลกอันหนึ่งแล้วกันให้มันมเ,ยเยอะๆเลยโอ้โหผมนี่แหละไปเก็บไ้หรอกอสมมาแล้วอย,ยังไม่มา <c oughs> อโอเคเดี๋ยวผมขอสรุปนะว่าสิ่งที่ผมได้ก็คือเป็นอาวุธส่วนใหญ่แล้วก็ตัวละครเนี่ยเสียได้คือซิงชิวผมปลดไม่ครบ ดังนั้นกําลังคิดอยู่ว่าเดี๋ยวจะมาเก็บนอกรอบดีกว่าคือด้วยความที่ว่าผมค่อนข้างจะอวยน้องการบีเราปลดโนอเอลก่อนเลยโนอเอลปลดพรสวรรค์ปั๊บเป็นพรสวรรค์หกเออเรียบร้อยแล้วก็บาบาร่าบาบาร่านี่น่าจะได้มาสองคือสีดาวมันแทบไม่ออกเลยอะมันออกเป็นเอามุธนีคือแบบแย่มากแล้วก็ตัวนี้อีกหนึ่งอันก็คือ ชื่ออะไรวะสิงหานสิงหานแล้วก็ที่สุดท้ายก็คือน้องกันหวี <c oughs> โอเคก็คลิปนี้ก็คงจะจบแค่น,นี้เดี๋ยวเราย้ายที่ดีกว่าก็ <c oughs> จบไปแล้วกับคลิปการสุ่มน้องกันวีก็ไม่ได้มีอะไรมากนอกจากการที่เราจะเปร์และกอทาเพือ่อนๆชอบการเกลือครั้งนี้หรือว่าการที่ว่าเราได้โชวค,ครั้งนี้ก็ถือว่าไม่คุม้มละกันได้แค่น้องกันวีอย่างเดียว ก็ฝากเพื่อนเพื่อนช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช anel เราด้วยเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าว่าผมจะเอาน้องกันหวีไปทําอะไรบ้างซึ่งผมคิดว่าน้องกัหวีเนี่ยเป็นตัวละครที่เพื่อนๆควรมีไว้สักหนึ่งตัวเลยและวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่คอยติดตาสนับสนุน MG Space มาตลอดอย่าลืมไปชมคลิปพวกรีวิวต่างๆอย่างเช่นรีวิวน้องอายกากะซึ่งผมก็ตั้งใจไว้มากเลยเพราะมันสามารถทำให้เพื่อนมีแรงจูงใจจะสุดของการบีก็ได้ แต่ับวันนี้ MG Space ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย